หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอเคค่ะทุกคนวันนี้หนูไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย หนูก็จะมาคุยกับทุกคนเหมือนเดิม แพมแพมดูที่โดนแพนเค้กล้อหรือยัง ทุกคนแพนเค้กล้อหนูเหรอ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ใครมีแท็กหนูมาด้วยนะ หนูก็อยากเห็นเหมือนกัน น้องเผาอะไรหนูอะ
คอแพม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  เค้กเค้กอย่าเพิ่งรอเขาดีไหมว่าแก้มอะแก้มเขาไม่ได้เยอะนะ
cover เพื่อนในวงหน่อยได้ค่ะทุกคน ทุกคนอยากให้หนู cover เป็นใคร นี่วันนี้เราได้คอนเทนต์ cover เพื่อนในวงแล้ว เจ้าเข็มเหรอคะ เจ้าเข็มก็จะแบบว่าแพมแพมกอดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มากอดเฉยๆ ก็ไม่ค่อยอะไรนะ ทุกคนหนูไม่ cover แพนเค้กหรอก แพนเค้กจะแบบพี่แก้ม พี่แก้มเนี่ยแก้มพี่อะเท่านี้เลยแบบเท่านี้เลยหนูแบบอ่ะโมเน่เหรอคะ โหโมเน่นี่หนักเลยค่ะทุกคน โมเน่จะเป็นแบบพี่แพมน้องก็จะแบบ cover พีคเหรอคะ โอ้ยพีคยากมากเลยนะโหพีคยากอะหนูไม่สามารถจริงๆอะคนเนี้ย ทุกคนพีคจะเป็นนิ่งๆ fierce ๆแต่น่ารัก หนูทำไม่ได้ ข้าวฟ่างนะคะโอ้ยทุกคนข้าวฟ่างน่ารัก พี่ข้าวฟ่าง หนูเรียกเขาว่าพี่ข้าวฟ่างนะทุกคน หนูแต่จริงๆหนูว่าเราอายุเท่ากันนะ แต่หนูก็งงๆอยู่เหมือนกันกับอายุแบบคนในวงอะเพราะแบบเราก็อายุเกือบจะเท่าๆกันหมด แต่หนูก็แบบพี่พี่พี่ พี่ไข่มุกเหรอคะ พี่ไข่มุก พี่ไข่มุกเสียงน่ารักมากเลยนะทุกคน พี่เขาจะแบบ พี่เขาเสียงน่ารักมาก คือแบบพี่เขาเสียงอย่างนั้นอยู่แล้วอะแล้วเขาน่ารัก